เก็บของไว้ให้ถูกที่ เก็บดีๆอย่าเล่นซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคน มาช่วยกันเก็บทุกคนหนูหนูอย่าซนช่วยกันคนดี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ชิ้นเชียวค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง เจอกับครูอิ๋วอีกแล้วนะคะ ในคลิปวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะครูมาชวนเด็กๆ เก็บของค่ะ เก็บของเล่นกันเถอะเล่นแล้วต้องเก็บใช่ไหมคะ เอาละค่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่านะคะ พัฒนาคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ ท่านผู้ปกครองคะคุ้นเคยกันดีนะคะ ดูแลให้เด็กๆด้วย เปิดค่ะ เปิดแล้วเดี๋ยวเราทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มต้นที่หน้าที่ 40 ค่ะ 40 มี 4 กับ 0 นะคะ เก็บของเล่นกันเถอะนะคะ เด็กๆจ๋าก่อนที่จะดูในเนื้อหานะคะ ดูก่อนค่ะ วันนี้ครูทบทวนก่อนนะ เลขอะไรคะ 1 นิ้ว เลขอะไรคะ เลข 1 เก่งจังเลยค่ะตะกี้ในเพลงครูก็ทำให้ดูแล้วใช่ไหมคะ 1 2 3 4 นะคะ ไปเรื่อยๆ 1 2 3 4 5 ดูนิ้วด้วยนะคะ เด็กๆคะต่อค่ะ 6 7 8 9 10 นะคะ มีจำนวนมาให้ด้วยข้างหลัง อันนี้ง่ายค่ะ เด็กๆเก่งแล้วค่ะ เชื่อมั่นเลยว่าลูกครูเนี่ยทำได้แล้วนะคะ ทดสอบจากอะไรคะ ข้อสอบไงคะ รู้จักตัวเลขหมดเลยค่ะ รู้จักจำนวนแล้วด้วยนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ เก็บของเล่นกันเถอะเล่นแล้วต้องเก็บนะเด็กๆจ๋าดูค่ะ ดูในหนังสือเลย ว่ากล่องที่1ค่ะ มีเด็กกล่องที่1กล่องที่2กล่องที่3แล้วก็กล่องที่4ทุกกล่องมีของเล่นหมดเลยค่ะตะกี้ชวนเก็บของเล่นแล้วนะคะ ดูค่ะคำถามนะคะ เขาบอกว่ากล่องที่1มีลูกบอลกี่ลูกให้เด็กๆนับบอลค่ะ นับตรงนี้นะคะ นับร่วมกันกับท่านผู้ปกครองได้นะคะ ผู้ปกครองขาช่วยเลยค่ะ มีส่วนร่วมกับเขาแต่ให้เขาทำก่อน ให้เขานับก่อนค่ะ เราดูอยู่ข้างๆ ประกบข้างๆนะคะ แล้วถ้าเขาไม่ได้จริงๆ เราช่วยกันนะคะ ชวนกันทำชวนกันนับนะคะ ชวนกันเรียนรู้นะคะ เราต้องใช้วิธีนี้ค่ะ ถ้าเหตุการณ์ยังเป็นแบบนี้นะคะ กล่องที่2กล่องที่3กล่องที่4ก็มีของเล่นเหมือนกันนะคะ ชวนกันนับนะคะ ท่านผู้ปกครองคะมีแบบนี้ค่ะ ผู้ปกครองถามว่าครูอิ๋วคะ ลูกของหนูเนี่ยยังเขียนตัวเลขไม่ได้เลย หนูต้องจับมือลากค่ะ หนูจับมือลากหนูเหมือนหนูเขียนให้เอง ใช้วิธีการจุดจุดจุดได้ไหมคะ สมมุติว่าเลข2ค่ะ จุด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  ให้เขาลากตามเส้นที่เราจุด ปึ๊บ เขาลากได้ค่ะตามเส้นเชื่อมั่นว่าลูกครูลากได้แต่ถ้าเขียนตัวลอยหรือไม่มีจุดบางคนยังเขียนไม่ได้อันนี้ไม่เป็นไรค่ะเมื่อเขาพร้อมเขาเขียนได้จุดจุดจุดให้เขาเสร็จปุ๊บใช้วิธีการลบนะคะ ขอใช้มือนะขอโทษทีค่ะลบค่ะ เป็นกระดานสงสัยหนูคาบไปนะคะแล้วเขาให้เขาลากใหม่อีกครั้งหนึ่งดูว่าเขาลากได้ไหมควบคุมกล้ามเนื้อมือได้ไหมหรือความจำตะกี้เขายังจำได้ไหมภาพที่เขาลากนะคะให้เขาลากทับตามเส้นเดิม ให้เป็นเลข2ให้เราดูว่าเป็นเลข2ไม่เป็นไรค่ะไม่เป๊ะก็ไม่เป็นไรให้เขาสามารถตอบได้ว่านี่คือเลข2พอเขาเห็นเลข2เขาสามารถบอกได้ว่าอ๋อนี่ค่ะเลข2หนูเคยเขียนเลข2แบบนี้เอาแบบนี้นะคะเราไม่ต้องมาจับมือลาก จับมือลากเหมือนการเขียนให้เลยนะคะเอาแบบนี้ก่อนนะคะเราใช้เทคนิคนี้ดีกว่าค่ะ มาดูหน้าถัดไปค่ะเด็กดีมีวินัย เด็กดีมีวินัยค่ะดูค่ะ มีเด็กกี่คนเข้าแถวอยู่1 2 3 4เข้าแถวเรียบร้อยเลยเด็กๆจ๋าบรรยากาศแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเด็กๆมาที่โรงเรียนแล้วสถานการณ์เป็นปกติ นะคะสำหรับเด็กๆที่อยู่เดิมอยู่จะรู้เลยว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริงๆเขาเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะมาดูค่ะเขาให้เด็กทำอะไร มีเด็กผู้ชายเข้าแถวกี่คน เพศหญิงเพศชายเราเรียนแล้วนะ สัญลักษณ์ของเพศชายเป็นอย่างไรเพศหญิงเป็นอย่างไรดูก็รู้แล้วว่าเด็กคนไหนเป็นเด็กผู้ชายเด็กคนไหนเป็นเด็กผู้หญิงเรานับค่ะเด็กผู้ชายกี่คนนะยืนอยู่1 2 2คนแน่เลยค่ะใส่เลข2ตรงนี้ใช้วิธีการเดิมที่ครูอยู่บอกก็ได้นะคะวิธีการนี้ไม่ผิดใช้วิธีการไหนก็ได้ค่ะไม่ผิดเลยสักวิธีเดียวนะคะท่านผู้ปกครองคะแต่เป็นวิธีที่เด็กๆของเรามีส่วนร่วมให้มากที่สุด ให้เขาทำเองได้มากที่สุดแล้วเขาจะมีภาพจำแล้วเขาก็จะเขียนได้เขาก็จะทำได้นะคะใช้วิธีการของครูอิ๋วก็ได้ค่ะอันนี้ครูอิ๋วคิดขึ้นมาเองแล้วใช้ได้ผลจริงๆนะคะในการที่ครูทดลองกับลูกๆของครูอิ๋วนะคะอันนี้ของครูอิ๋วเองนะ เด็กๆคะมีเด็กผู้หญิงกี่คนนับค่ะเด็กผู้หญิงกี่คนนะ1 2ใส่เลข2เหมือนกันค่ะแล้วมีคุณครูกี่คนนะคะคุณครูน่าจะเป็นคนนี้เลยยืนสวยๆอยู่แน่เลยนะคะเด็กๆจะให้ท่านผู้ปกครองอ่านให้นะคะผู้ปกครองคะอ่านโจทย์อ่านช้าๆอ่านช้าๆอ่านจบเสร็จปุ๊บเรามาเล่ากันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหนคุณครูคะเราจะถามกันไปเรื่อยๆตั้งคำถามไปเรื่อยๆให้เด็กมีส่วนร่วมในการตอบไปเรื่อยๆนะคะแล้วเขาก็จะสนุกเขาก็อยากเรียนรู้แล้วก็จะเกิดการเรียนรู้นะคะตัวเลขเหมือนกันค่ะเด็กไม่อยากเขียนแล้วเหนื่อยเบื่อ ตัวเลขเขียนไม่ได้สักทีเขียนตัวใหญ่ปึ้งเอาแล้วห่างไปไหนเราชวนเขาเขียนค่ะไม่สวยไม่เป็นไรชมไปเลยค่ะเก่งมากเลยเดี๋ยวค่อยเขาก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ กล้ามเนื้อมือเขาแข็งแรง ทุกอย่างเขาพร้อมเขาไปได้เองค่ะ เด็กๆจ๋าแค่2หน้าเองพอละการบ้าน2หน้านะคะ40แล้วก็41นะคะรอชมอยู่ตัวเลขของเด็กๆนะคะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ